สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับตามมาครับวันนี้ครับ ลูกค้ามาจากกาฬสินธุ์มาตั้งแต่ตี 2เอาอาจารย์มือกล้องโดดลงดีๆเด้อลูกเด้อ มาตั้งแต่ตี 2อ๋อ มาทั้งครอบครัว โอ้ยสุดยอดอีหลีวะ นั่นพี่เสมาแล้ว พี่เสมาแล้ว ของแท้
มาจากข้อของแท้เลยมาเมื่อนี้
มาแต่จังโมงนะ
มาแต่
ตี 2นั่นโตจำเวลาผิดลูกค้ามาตั้งแต่ตี
ตี 2
มาขอถ่ายรูปหน่อย
2เอาไปเดี๋ยวข่อยสิทายให้ ไปเจ้าไปก่อนเดี๋ยวสลับกันเอา โอ้ย
เดี๋ยว
นั่งรถมากระโดด
พี่น้อง
ขอเซลถ่ายครับ
ทุกมือเลยโลกนี่ลูกชายเปิดทุกมือ
อะไรนอนเด้อหนึ่งสอง
ขับรถเนี่ย
หนึ่งสอง ทีมงานโซอ้อยสุดยอดสุดยอดโอ้ย
เอาเมียเขาไปนั่ง
ครับ
มาแต่ตี 2เลย
ได้ถ่าย กัน
ครับเลยที่สองเลยเหรอ
เอานี่
สั่งข้าวสั่งปลาลูกค้ากินด้วย
ให้พ่อองค์หนึ่งนี่มีแต่คนมาขอข่อยอ้าวมาให้แม่อีกองค์หนึ่ง
โอ้ได้พระด้วยอ่ะ
ถึงเลขบ่ถึงเลขเสี่ยยะบ่
ถึงเลขน้ำข่อยบ่
บ่ไป
บ่ได้เบิ่งบ่
แกให้หวยถูกสองงวดแล้วนะ
ฮะ
อันเธอให้เลขไปได้เบิ่ง
อันเทื่อให้เลขบ่ได้ให้เบิ่ง
งวดนี้เลย
กดไลค์ก่อน โอ
มาจากกาฬสินธุ์เลย
้ กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์โดยตรงเลย
มาตั้งแต่ตี 2
ค่ะ
โอ้ปลาเจี๊ยบ
ครับ
สั่งข้าวลูกค้ากินด้วย
มาม่าปลากระป๋องโอวัลติน
ได้สั่งเรียบร้อยแล้วครับ
ข้างในมีโรงทานไหม
นี่เนี่ย
โอ้ยมึงจะเอิ้นหรือว่าเป็นโรคท่านไร
นี่
เอิ้นว่าจุดบริการลูกค้า โอ้ยไปเอิ้นเอาลงท่านเลยนะดีใจแห้งอุตส่าห์มาถูกใจรถยังนี่นี่
ครับ
ถูกใจรถโย
มาเบิ่ง
ถูกใจเยอะครับ
โอ้ยเบิ่งทุกมือครับ
แต่ว่า
เบิ่งทุกมื้อ
บ่มีสีอื่นบ่ค่ะมีแต่สีแดง
ย้อมสีบ่อยสีเฮ็ดให้ เอาสีสมบ่หรือเอาสีดำหรือเอาสีหยังเอาหลายสีบ่
ชัตเตอร์ให้พี่หน่อย กดชัตเตอร์ให้หน่อย
เอาอะไรสี
เดี๋ยวนะคะ
หรือเอานี่ก็ได้สติกเกอร์ติด
ไม่ถนัด
อืม
มันเป็นสีมาตรฐานเขามีสีแดง
รถคันนี้เหรอเนี่ย
สีน้ำเงินสีประมาณนี้ครับ
ครับ
แต่อยากได้สีหยังกะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวสั่งให้ก็ได้บ่ยาก
มันดำไปไหมอ่ะพี่
ไม่เป็นไรครับ
รถสั่งได้ครับรถหลาย สั่งเหมือนก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละสั่งเอาโลด
แต่ว่ารถคันนี้มันสวยแต่
สวย
อย่างว่าแหละมันมีตำหนิ
ครับ
ข้างหน้ากระโปรง
นี่แหละยังจับโตมือไผโดมบ่ได้นี่
อืม เห็นรถจิ๊บอันนี้เยอะ
เมื่อวานเนี่ย
จิ๊บเยอะ
ยังจับโตมือไผโดมบ่ได้ผู้ใดเอารถเขาไปถอยตำ10 ล้อมาผู้นี่หรือ10 ล้อตำใส่กับว่าหู
นั่นเลย
หรือปลาเจี๊ยบผู้นี่มาเฝ้าขายนี่บ่เป็นปลาเจี๊ยบบ่
วอ ไม่ได้ขับคันนี้เลย
บ่เข้าโฮมเขาเรือเนี่ยบ่
ครับไปเขาโฮมกันก็ได้
เข้าโฮมจังหน่อยเนี่ยไปเดี๋ยวสิเอาสีดำ
แล้วงวดนี้ให้ตัวไหนนะครับเนี่ย
มันยังมาไก่เลย
แน่เอา
ยังมาท่านโดนยังมาท่านโดน
เอาแต่สิไปฮอดใกล้มันก็หาลอตเตอรี่บ่ได้
เอาซื้ออันนี้ดิ ซื้อในเว็บเอาแหม่
เนี่ยแกถูกแกบอกถูกสองงวดแล้วนะครับแม่นๆเลย
งวดที่3นี่ก็เลยคิดหนักเลยเฮ็ดจังไดสิบอกพี่น้อง FC ถูก
จานยะจานยะ
เครียดเลย ข่อยเครียดเลยที่นี่
จะได้ตั้งสำนักได้สิเนี่ย
เออ เขาบอกงวดที่สามนี่เดล่าออกเลยเลยนี่ เออ เขาต่อไปมันสิมีงวดที่สี่อีกแล้ว เออ งวดที่สามนี่เลยเครียดเลยว่าสิบอกพี่น้อง FC โตไหนดี
เครียดแล้ว
เครียดแล้ว ย่านบอกบ่ถูก เดี๋ยวเขาโพสต์ด่า ถ้าข่อยบอกบ่ถูกนี่ด่าบ่ ฮะ ด่าเลยบ่ โอ้ย
เจ้าติดตามเพิ่นแล้ว
โอ้ย เลิกติดตามเลยบ่
มาเอาเลขนะ ส่งไม่ได้
เออ
เอาเลขเอารถ
มาจากกาฬสินธุ์ มาเอาเลข
เอาเลขเอารถ
เอาเลขเอารถ เอาขึ้นก่อน พระหายไปแล้วเด้อสั้นน่ะ เออ เอากินข้าวกินปลาก่อนนะครับนะ เดี๋ยวมารบกวน เดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบดูแลต่อ ขอบคุณที่อุตส่าห์ออกมาตั้งแต่ตี 2 นู่นเนาะ มาจากโมง มาถึง 9 โมง 7 ชั่วโมงเนาะ 7-8 ชั่วโมง โอ้ สุดยอดอีหลี ขอบคุณพี่น้อง FC ครับ นี่จากกาฬสินธุ์ครับ อย่าสิมาขอแต่เลขเด้อ มาซื้อรถแน่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย จากงวดนี้สิเอาจังไหนมาบอกให้ถูก ถ้าบ่ถูกนี่เซาติดตามกันบ่น้อ อย่าเซาติดตามกันเด้อ เพราะว่านอกจากเลข ความม่วน ความซื่น ความฮา แล้วก็มีของแจกให้พี่น้อง FC อยู่เรื่อย มีบุญกุศลมาให้พี่น้อง FC อยู่เรื่อย อนุโมทนาสาธุนำเสี่ยยะ แล้วช่วงนี้กำลังจัดโปรครับ นี่ มาเลย ยังจัดอย่างต่อเนื่อง ยังแจกอย่างต่อเนื่อง อย่าเรียกว่าจัดโปรดีกว่า เรียกว่าแจกให้ลูกค้าฟรีๆ ไปเลย แล้วก็มีศูนย์บริการ รับรองลูกค้าเลี้ยงดูปูเสื่อลูกค้าอย่างดี มาแล้วบ่ให้อด มาแล้วบ่ให้อยาก เสี่ยยะดูแลให้ มื้อนี้เสี่ยยะไปก่อน อากาศร้อนเอาแฮงพี่น้องหลาย รับชมอยู่จังหวัดหยังแน่ คอมเมนต์บอกรายงานโตเลย มื้อนี้เสี่ยยะไปก่อน สวัสดีครับ